อื้อหือกินก็เจ้า เอาไหม มา ไปมาครับมานี่ จัดไปจัดไปตำม่วงตำม่วงมีผัก ตำม่วงเมียงๆเลยไป อื้อหือยอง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  อื้อหือ ว้ายต้องอะไรนี่ผักละผักละ บ้านผมห้องผักละครับ ภาษากลางห้องชะอม
แค่
แม่มาแล้ว <laughs> กินก็
ไปไปอีกมาอีกไปอีกบ้างเลย
เจ้ามา อื้อหือกินก็เจ้า เฮ้ยมาพร้อมกับเฮียแต่ครับกินตอนตอนเหงาเลยป่ะ อื้อหือ โอ้ยเนาะ อีหวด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 ไปเลยเด้อ มาครับเหงา อื้อหือ นี่แต่มองต้องพักอย่างนี้พักเพชรหรือเปล่า ถ้าจำผิดนะมา จัดไปเลย ก็บรรยากาศร้อนๆอะไรพับๆ ตอนหอมให้หน่อย นี่ขาดได้แล้วครับจัดมาเนี่ย ครับอันนั้นก็เหมาะ นะมา อืม ต่อต่อเมื่อกี้เป็นชะอมหลอก นี่ชะอมสดครับมา กินเอียบเลย อืม นุ่มนึงแกมัน <laughs> อ่า เหมาะ กินก่อน อื้อหือนี่ฟันเองเลย ต้นหอมต้นหอม แซ่บๆ ว้าย ชะอมลวก กินก็เจ้า เอาไหม อื้อหือ
ไม่
อื้อหือ เปิดแอร์มาเลย
งั้นเราจะเปิดให้รอนะ
อ่าเปิดแอร์มาเลยเดี๋ยวเซตนี้ไปนอน เดี๋ยวไปนอนแล้วครับ <laughs> ได้เวลานอนแล้วกะหมอกะมาครับวันนี้ไป อืม ขอน้ำเนาะ ขึ้นมา
เอาแค่นี้เลยนะ
อืม อืม
ปิดไปก็ได้
ไหวแล้วครับ
ฮะ
ขอจัดน้ำก่อนละ
แม่อยู่นี่รอ
อืมมันได้เพชรนะฮ้อน
ทำอะไร
อืม อืมกินอะไรครับ อ่า ขอหยอดๆกันนะ ที่เล่นถึงการถึงนี่ อืม หยอดดะ เหมาะเหมาะครับ ตำม่วงกับผักละ มันเปิงกันขนาดนัก
พ่อมันคืออะไร
อืม
พ่อ
คะ อืม ไม่เหนียวหูเจ้า
ไม่จริงเหรอ
อืม
ทำไมมันมีตา ตาไม่รู้
อืม เฉยๆเนี่ย เม็ดอะไรไม่รู้ ว้า อันนี้มัน เอาหน่อยเอาหน่อยกวนหน่อยไปเถอะครับ <laughs> ไป ไปกำจัดปัญหาเห็นต่อ อืมมานะ ไหมครับ แมงเหรอ
ไม่ใช่ตรงนั้นน่ะที่น้ำอ่ะ
แมงอะไร
มันเป็นดอกไม้เยอะมาก
อืม มาแล้วก็
ไม้เยอะมาก แล้วพ่อกินแบบนั้นทำไมอ่ะ
เออ เป้าหมายแล้ว อันนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด ซับสไครบ์กันหืมตึงเพชรตึงห่อนตึงตัวปอน ไปนี่ก่อนนะครับฝากกดไลค์ติดตาม เป็นกำลังใจผมกับกับช่องสุพจน์ สาม พี Channel นะไป นี่ก่อนขอตัวกันแล้วถ้าผิดพลาดประการใดมุมมันจะได้ขออภัยด้วยนะครับเด้อไปเป็นกำลังใจผมขอบคุณคนที่รับชมด้วยเนี่ยขอตัวก่อนครับสวัสดีครับ